คุณกำลังมองหาบ้านสำหรับครอบครัวใหญ่และให้ความอบอุ่นอยู่หรือเปล่าคะ ที่นี่เลยค่ะ บ้านที่ใช่สำหรับครอบครัวของคุณ บ้านที่ทำให้คุณได้ใช้ชีวิต และบ้านที่ให้คุณได้พักผ่อนจริง ๆ ที่นี่เลยค่ะ การกนกวิวค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ตรงไหนคะพี่อิ๋ว
อยู่ตรงสันกำแพงสายใหม่ค่ะน้องเซล่า
ค่ะแล้วบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วนะคะ ว่าเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ยังไง วันนี้เราต้องให้พี่อิ๋วนะคะเป็นคนพาเราทัวร์บ้านหลังนี้กันค่ะ ไปเลยค่ะพี่อิ๋ว
มาเลยค่ะ
ตรงนี้เหมาะสำหรับการจอดรถกี่คันคะพี่อิ๋ว
โอ้โหจอดได้ประมาณถ้าสมมุติว่าจอดซ้อนคันก็สองคันใหญ่เนาะแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์จักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วก็มีสวนรอบๆบ้านอีกด้วยอ่า
ใช่มีมีทางนี้ก็จะมีต้นไม้เนาะแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีสนามหญ้าแล้วก็ดอกไม้
ถือว่าร่มรื่นเลยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมกำลังมองหาบ้านนะคะ ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นร่มรื่นได้พักผ่อนจริง ๆ หรือเปล่าคะที่นี่เลยค่ะ อาจจะตอบโจทย์สำหรับคุณนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนาะอยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ไม่ได้แบบอยู่ไกลมากจนเกินไปยังเดินทางสะดวกอยู่ แต่ก็ไม่ได้อ่ยู่ในเมืองจนวุ่นวายค่ะ
ใช ใช่ค่ะ
ดูจากบรรยากาศตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าร่มรื่นหน่อยเลยเนาะพี่อยู่เนาะ
ใช่แล้วค่ะนี่เลยค่ะสบายตามากๆเลยนะคะ
คือสวนเขาก็จัดมาอย่างน่ารักมาก ถ้าแบบว่าบ้านไหนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ให้กับหมาแมวของคุณค่ะอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะพี่อิ๋วค่ะ
ค่ะ เข้าไปเลยค่ะ
ตรงส่วนในนี้อ่าเขาตกแต่งเป็นสไตล์อะไรคะพี่อิ๋วคะ
แล้วแต่เราเลยนะคะจริงๆแล้วคือบ้านหลังเนี้ยคือเป็นบ้านเหมือนบ้านเปล่าแล้วกันเนาะเอาไว้สำหรับแบบถ้าใครซื้ออะค่ะสามารถตกแต่งได้ตามที่เราชอบเลยค่ะจะจะซื้อโซฟาแบบไหนจะวางมุมไหนวางโต๊ะรับประทานอาหารหรือว่าเป็นห้องนั่งเล่นหรือเป็นโซนไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่เราได้เลยค่ะเขามีผ้าม่านให้แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยนะคะ
อ่าแต่ก็ อืม อาคืออาจจะไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ที่เยอะมาก แต่ข้อดีของการที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เยอะนะคะ
ค่ะ
คือการที่เราจะได้ดีไซน์บ้านด้วยตัวเราเองเนาะทำให้แบบว่าเราไม่ต้องมาคอยรื้ออันเก่าออกเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะแบบตกแต่งใหม่เอง
ค่ะ
เพิ่มเองได้ทันทีเลย ไม่ต้องคอยมาแบบว่าต้องจ้างคนนั้นคนนี้อาจจะแบบอ่าประหยัดงบตรงนั้นไปได้อีกเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเป็นคุณผู้ชมล่ะคะอยากจะตกแต่งบ้านหลังนี้ไปในสไตล์ไหนกันบ้างคะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ
ค่ะ
อ่ะโซนห้องนี้นะคะอ่ะเราก็จะมีห้องสำหรับแบบข้างล่างชั้นหนึ่งด้วยเนาะตรงนี้อ่ะถ้าเป็นเซล่าก็อาจจะให้ผู้สูงอายุอยู่อ่ะเป็นครอบครัวใหญ่ถ้าเป็นพี่อิ๋วพี่อิ๋วจะให้ใครอยู่คะข้างล่าง
ใช่ ใช่ ก็เหมาะสำหรับแขกด้วยเนาะเนาะสำหรับแขกที่มาพักบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ญาติพี่น้องอ่า
ใช่ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีห้องข้างล่างเอาไว้สำหรับรองรับแขกด้วยเนาะหรือว่าจะเอาเป็นแบบเหมือนห้องทำงานอีกห้องหนึ่งข้างล่างก็ได้เป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้ว ห้องนี้นะคะ บอกเลยว่าแอร์เขาก็มีให้แล้ว
ใช
อ่า ไปโซนต่อไปกันดีกว่าค่ะพี่อิ๋วค่ะ
ค่ะ โซนด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกค่ะ นี่เลย
อันนี้อาจจะเป็นห้องเก็บของ แต่ว่าเราอาจจะแบบว่าปิดไว้
อ่าห้องเก็บของใต้บันได
ใช
ค่ะ
่
มีห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เราสามารถเอ่อติดตั้งไอ้ตรงตู้กระจกแบบประมาณว่ากันพื้นที่เปียกพื้นที่แห้งได้ตรงนี้นะคะ
อ่ากั้นโซนเปียกโซนแห้งได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ แล้วมีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยค่ะ
อ่า
ค่ะ
โซนต่อไปกว้างมาก เซร่ารู้สึกว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ใช้สอยให้ค่อนข้างมากเลย พื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้เท่าไหร่คะพี่อิ๋ว
ค่ะ สองร้อยสาม ตารางเมตรเลย เลยนะคะ
สองร้อยสาม ตารางเมตรก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลย
ใช่ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้ไม่อึดอัดนะคะ โปร่งแสงเข้าค่อนข้างดีเลย บรรยากาศถ่ายเทเนาะพี่อิ๋วเนาะ แล้วก็
ใช่
รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ อ่า
ค่ะ
สามารถควบสองสไตล์เลย ทั้งสไตล์นอกเมืองและในเมืองให้กับเราอ่า
ใช่แล้วค่ะ
ไม่วุ่นวายด้วย อ่ะ โซนนี้โซนห้องครัวแล้วก็ห้องรับประทานอาหารเนาะ
ใช่ค่ะเราสามารถแบบ
อ่ะ
เอ่อ เอาเครื่องครัวค่ะมาติดตั้งได้ เพราะ แล้วก็ข้างนอกอะค่ะ ก็มีลานซักล้างให้ด้วย หรือว่าเราจะเอาห้องครัวค่ะไปต่อเอ่อทำเป็นครัวไทยต่อเติมข้างนอกได้อีกนะคะ
ค่ะเป็นครัวไทยอ่า ใช่แล้วค่ะ อ่ะ แล้วห้องนี้เขาให้ อ่า โต๊ะมาไหมคะ หรือว่าให้ตู้เย็นมาไหมคะ หรือว่าแบบ อ่ะ อาจจะแบบว่าไม่ได้ให้มา
ก็รวมอยู่ในการขายค่ะใช่
อ๋อ รวมอยู่ในการขาย อ่า
ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่ถือว่าแบบไม่มีเฟอร์นิเจอร์ซะเสมอไปนะคะทุกคน อ่ะ แล้วประตูตรงนี้ก็อาจจะเชื่อมระหว่าง อ่า โรงจอดรถเนาะ ประตู ประตูของเขาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบ digital door lock ด้วยค่ะทุกคนค่ะ
ใช่
อ่าใส่รหัส
ใส่รหัส หรือว่าคีย์การ์ด
อ่า เซร่าอยากรู้แล้วค่ะว่าที่นี่มีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าค่ะพี่อิวค่ะ
ค่ะ ที่นี่มี สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะคะ ชั้นล่างมี หนึ่ง ห้อง ชั้นบนมี สาม ห้องค่ะ
อ่า เดี๋ยวขึ้นไปดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะไปกันเลย
ค่ะ ค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ จะสี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะพี่อิวค่ะ เริ่มจากห้องนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ มาเลยค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่อยู่ด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ ขนาดห้องแบบไม่ใช่เป็นห้อง master เนาะ ก็ยังกว้างขวาง
ใช
แล้วก็
่
บ้านหลังนี้นะคะ ภายในห้องนอนนะคะ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะ
มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย
ใช่ค่ะ
อ่า สะดวกมาก
สะดวกมากค่ะ
แถมกว้างด้วย อ่า
ใช่ค่ะ
ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะคะ คือรวมอยู่ในการขายนะคะ คุณผู้ชมขา อ่า มีแอร์ด้วยเนาะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่
มีอะไรเรียบร้อยเนาะพี่อิ๋วเนาะ
อ๋อ ห้องนี้ไม่มี ห้องนี้ไม่ได้ติดเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะอาจจะต้องมาติด
อ่าห้องนี้ไม่ติดเครื่องทำน้ำอุ่น แต่ก็มีห้องน้ำให้ในตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็มาติดไอ้ตรงกระจก temper ตรงนี้ก็ได้เนาะกันน้ำ
อ่า
กันแบบพื้นที่เปียกพื้นที่แห้ง
แต่ถ้าเป็นไซร่าก็อาจจะไม่ติดละ เพราะว่าเออรู้สึกว่าเออก็ยังอาจจะใช้ได้อยู่
อา
อ่า ไปห้องต่อไปนะคะ ห้องนี้ก็ยังไม่ใช่ห้อง master
แต่ก็กว้างมากๆค่ะ
แต่ก็กว้าง
จะเป็นโซนหน้าบ้านเห็นไหมคะ
ใช่
วิวหน้าบ้านด้วย
ถ้าเป็นเซร่าก็อาจจะแบบว่ารับลมตรงนี้บ่อยหน่อย เพราะว่าเป็นคนชอบแสง
ค่ะ
อ่าแล้วก็
ต้องมีแสงเนาะ <chuckles>
ห้องนี้ก็มี อ่า
ห้องน้ำ
ห้องน้ำให้แต่ว่าห้องนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้อ่าห้องนี้ไม่จ้อจี้ค่ะห้องนี้มีให้จริง
ค่ะ ค่ะ
เนาะก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆแล้วก็มีแอร์ให้นะคะคุณผู้ชมคะแล้วห้อง Master Bedroom อ่าเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าห้อง Master Bedroom จะมีอะไรบ้างบอกเลยว่ากว้างมากบ้านเดี่ยวที่ห้องนอนกว้างขนาดนี้คุณผู้ชมชอบกันไหมคะแล้วบ้านที่ไม่ต้องรีโนเวทไม่ต้องทำไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเปลืองเงินกับค่าใช้จ่ายแฝงพวกนี้คุณผู้ชมชอบกันไหมคะอ่าบอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ต้องเสียเวลาซ่อมแซมเนาะเพราะว่าแบบโครงสร้าง่เขาค่อนข้างที่จะดีไม่ต้องรีโนเวทใหม่ไม่ต้องซ่อมอะไรที่เป็นแบบพวกสายไฟพวกระบบประปาอะไรเงี้ยคือเขาก็ทำมาอย่างดีแล้วแหละเนาะ
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วห้องนี้เหมือนที่บอกไปคือห้อง Master Bedroom ค่อนข้างที่จะกว้างเลยอ่าแล้วตรงนั้นล่ะคะพี่อิ๋วคะ
อัน
โซนตรงนั้น
ตรงนี้เนาะเอาไว้สำหรับเป็นโซนแต่งตัวค่ะ เพราะมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ให้นะ นี่กว้างนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยอ่ะไหนพาคุณผู้ชมไปดูในห้องน้ำนิดนึงได้ไหมคะ
มาเลยค่ะ ห้องน้ำก็กว้างมากเลยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
กว้างกว่าสองห้องเมื่อกี้ไหมคะ
กว้างกว้างกว่าค่ะ
อ๋อกว้างกว่า
กว้างกว่า
อุ้ยแต่ถ้าห้องนี้ทำกั้นโซนเปียกโซนแห้งนี้
ใช่
โอเคเลย
ใช่
ใช่เพราะว่ากว้างมีได้มีกระจกได้ไม่ไม่ไม่อึดอัด
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่า แล้วยังไม่จบแค่นั้นเขาก็ยังมีระเบียงขนาดย่อม
ใช
ให้ต่รงนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบความแบบโปร่งโล่งสบายแบบไม่อึดอัดนะบ้านนี้ก็อาจจะตอบโจทย์เนาะอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัว่เลือกของคุณผู้ชมเลยนะคะ
ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่บ้านหลังนี้นะคะคุณจะได้บ้านที่ทั้งอบอุ่นเดินทางสะดวกไม่วุ่นวายไม่ได้อยู่ในเมืองจนถึงขั้นจะต้องแบบว่ามาวุ่นวายในแต่ละวันเนาะไม่ต้องเหนื่อยค่ะแล้วคุณก็จะได้บ้านที่ร่มรื่นค่ะและได้บ้านที่ไม่ต้องรีโนเวทไม่ต้องแบบเปลืองค่าใช้จ่ายอ่าแล้วได้บ้านที่คุณอยู่ได้จริงค่ะแล้วบ้านหลังนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างคะพี่อิ๋วเอาคร่าวๆค่ะอ่า
ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านการกนกวิว สิบสาม เอ่อ สันกำแพงสายใหม่ค่ะ เป็นบ้าน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำค่ะ เนื้อที่ เอ่อ เจ็ดสิบสี่จุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสาม ตารางเมตรค่ะ
ค่ะและนี่นะคะคือบ้านที่อาจจะตอบโจทย์สำหรับทุกๆคนเนาะบ้านบางหลังเนี่ยอาจจะแค่ดูดีใช้งานได้ไม่จริงเนาะพี่อิ๋วเนาะแบบบางหลังนี่ก็คือซื้อไปต้องรีโนเวทเพิ่มเยอะ
ค่ะ
แต่บ้านหลังนี้อาจจะเป็นคำตอบสำหรับคุณนะคะถ้าใครชอบนะคะสามารถติดต่อมาหาเราได้ที่ไหนบ้างคะพี่อิ๋วขา
เบอร์โทรที่ขึ้นตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่า เอ่อ Perfect Home ทุกช่องทางค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะ Perfect Home ทุกช่องทางค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะวันนี้เซรากับพี่อิ๋วนะคะต้องลาไปก่อนนะคะใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้หรืออยากให้เราพาไปดูซับไหนนะคะสามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คอมเมนต์กันเลยนะคะชวนคุยบ้างบางทีก็เหงาเนาะทุกคนอ่าสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่